วิธีเข้าถึงนั่นน่ะ เราไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากหยุดกับนิ่ง ทำใจเนี่ยให้มันมาหยุดมันนิ่ง อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดนิ่งอย่างเดียวเฉยๆ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูดอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องทำด้วย ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำ หยุดใจนิ่งเฉยๆเท่านั้นแหละ แค่นี้เดี๋ยวเราก็จะสมหวัง บางคนก็อาจจะมีความคิดว่า ฟังแล้วดูเหมือนง่าย มีความคิดจะดูเหมือนง่าย จริงๆแล้วมันง่ายมากกว่าดูซะอีก ดูนี่เราจะต้องขยับเปลือกตาเพื่อจะลืมขึ้น ต้องขยับกล้ามเนื้อลูกในตาเพื่อจะมองอะไรให้มันชัด ต้องคิดว่าจะมองอะไรด้วย มันยังต้องคิด ต้องขยับกล้ามเนื้อ แต่นี่ไม่ต้องขยับอะไรเลย ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไรนะ หยุดกันนิ่งเฉยๆ ทำเฉยๆ ทำหยุดทำนิ่ง อย่างเดียว สบายๆ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจำง่ายกว่านั้นคือในกลางท้อง ในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่า นี่คือฐานที่เจ็ด หรือไม่ต้องคำนึงเลย มันจะตรงหรือไม่ตรงด้วยซ้ำไป แค่ว่านิ่งเฉยๆในกลางท้องนะ ทำเฉยๆ ทำหยุดทำนิ่ง เห็นไหมจะมันง่ายกว่าดูอีก มันไม่ใช่ว่าดูเหมือนง่าย มันง่ายจริงๆ แต่เราไม่คุ้น บอกไปก็ไม่เชื่อ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไร เฉยๆ หยุดกันนิ่งเฉยๆ สบายสบาย นิ่งเฉย วิธีเข้าถึงนั่นน่ะ เราไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากหยุดกับนิ่ง ทำใจเนี่ยให้มันมาหยุดมันนิ่ง อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดนิ่งอย่างเดียวเฉยๆ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูดอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องทำด้วย ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำ หยุดใจนิ่งเฉยๆเท่านั้นแหละ แค่นี้เดี๋ยวเราก็จะสมหวัง บางคนก็อาจจะมีความคิดว่า ฟังแล้วดูเหมือนง่าย มีความคิดจะดูเหมือนง่าย จริงๆแล้วมันง่ายมากกว่าดูซะอีก ดูนี่เราจะต้องขยับเปลือกตาเพื่อจะลืมขึ้น ต้องขยับกล้ามเนื้อลูกในตาเพื่อจะมองอะไรให้มันชัด ต้องคิดว่าจะมองอะไรด้วย มันยังต้องคิด ต้องขยับกล้ามเนื้อ แต่นี่ไม่ต้องขยับอะไรเลย ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไรนะ หยุดกันนิ่งเฉยๆ ทำเฉยๆ ทำหยุดทำนิ่ง อย่างเดียว สบายๆ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจำง่ายกว่านั้นคือในกลางท้อง ในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่า นี่คือฐานที่เจ็ด หรือไม่ต้องคำนึงเลย มันจะตรงหรือไม่ตรงด้วยซ้ำไป แค่ว่านิ่งเฉยๆในกลางท้องนะ ทำเฉยๆ ทำหยุดทำนิ่ง เห็นไหมจะมันง่ายกว่าดูอีก มันไม่ใช่ว่าดูเหมือนง่าย มันง่ายจริงๆ แต่เราไม่คุ้น บอกไปก็ไม่เชื่อ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไร เฉยๆ หยุดกันนิ่งเฉยๆ สบายสบาย นิ่งเฉย หลับมั่งตื่นมั่งฟุ้งมั่งก็ช่างมัน ให้สม่ำเสมอ ฝึกไปเรื่อยๆ ประกอบความเพียรไป โดยไม่ให้มีอะไรมาเป็นข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข เดี๋ยวใจก็จะคุ้นเคย กับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด คุ้นเคยกับกลางท้อง คุ้นเคยกับการหยุดนิ่ง หยุดนิ่งแม้เพียง นาทีเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะ สำหรับ การเริ่มต้น สักนาทีหนึ่งแวบหนึ่ง ให้เราได้รู้จัก กับประสบการณ์ภายใน ว่าใจหยุดนิ่งเนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึก พึงพอใจชอบ หยุดแค่นาทีเดียวเท่านั้นแหละ ความรู้สึกมันจะแตกต่างจากใจไม่หยุด เหมือนฟ้ากับดินเลยนะ มันจะแตกต่างกัน เพราะตัวมันจะเบา กายเบาใจเบา เบาสบาย ตัวขยาย แล้วมันจะเบิกบาน แค่นาทีเดียวแล้วเป็นครั้งแรกเนี่ยเราจะลืมไม่ลงเลย แล้วก็จะเกิดความรู้สึกว่ามันคุ้ม กับการที่ เราได้ขยัน ในการทำความเพียร มันจะคุ้มทีเดียวนะ เหมือนเป็นรางวัลเบื้องต้น สำหรับผู้ที่มีความเพียรอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ให้มีอะไรมาเป็นอุปสรรค แล้วก็เป็นการถูกวัตถุประสงค์ของชีวิตด้วย ที่เราเกิดมา หาพระรัตนตรัยในตัว ได้พบที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงภายใน ได้พบความสุขที่แท้จริง และเป็นเบื้องต้น ที่จะทำให้เราหลุดพ้น จากกิเลสจากอาสวะ หลุดพ้นจากความเป็นบาปเป็นทาส ของพญามาร แค่นาทีเดียวนั่นเองก็คุ้มแล้ว แล้วก็ ถ้านาทีนั้นมันสว่างด้วย คือหยุดนิ่งได้สมบูรณ์แล้วมันสว่าง แสงสว่าง แห่งความบริสุทธิ์ของดวงจิต ที่ สงัดจากกามจาก บาปอกุศลธรรม จากนิวรณ์ทั้งห้าหรือความมืดของใจ แค่สว่างแวบเดียวนาทีเดียวเนี่ย บุญที่เกิดขึ้นจากความสว่างนั้นน่ะ มันมากกว่าบุญที่เกิดขึ้นจากการเราเอาทรัพย์ไปสร้างโบสถ์ สร้างวิหารศาลาการเรียน สร้างวัดวาอาราม ซึ่งจะต้องใช้ทรัพย์มาก แต่ว่ามันเป็นบุญคนละประเภทกันนะ แต่มันได้มากกว่า เพราะว่าเป็นต้นทางไปสู่ พระนิพพาน เป็นทางมรรคผลนิพพาน ประสบการณ์หนึ่งนาทีนี้นะหลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนเนี่ย ได้รู้จักได้พบ และจะเข้าใจคำว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ว่าความสุขอย่างอื่นเนี่ยมันสู้กันไม่ได้เลย กับใจที่หยุดนิ่ง เพราะมันเป็นความสุขแบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูก หรือพูดง่ายๆว่าจะหาความสุขชนิดนี้ ไม่ได้จาก การที่มีความสมบูรณ์ทางด้านวัตถุ สมบูรณ์ได้ลาภยศสรรเสริญ มีลาภมียศตำแหน่ง มีคนสรรเสริญชื่นชม มันเป็นความสุขที่ ไม่ทราบว่าจะ ใช้คำใดมา มาพูดมาพรรณนาให้มันเข้าใจได้ เพราะว่าภาษาของมนุษย์มันมีจำกัด ดังนั้นจะเข้าใจตรงนี้ได้ต่อเมื่อเรามีประสบการณ์ภายใน แค่เพียงหนึ่งนาทีนั่นแหละ ทีนี้จากหนึ่งนาทีนั้นน่ะ มันก็จะ เป็นแรงจูงใจ ให้เราอยากจะนั่งต่อไป ซึ่งแต่เดิมนะเราต้องพยายามที่จะนั่งต้องฝืนต้องพยายาม ต้องอดทน เพราะว่าเรารู้ว่ามันดีนะ อย่างน้อยก็ได้บุญ จิตใจสงบหรือเป็นอุปนิสัย ของมรรคผลนิพพาน แต่ว่าพอมันหยุดจริงๆแล้วเนี่ย มันอยากนั่งเองเนี่ย มันอยากได้อารมณ์นั้นอีก แล้วก็ให้อารมณ์นั้นยาวนาน ซึ่งก็จะทำให้เราขยันหรือสมัครใจนั่ง นั่งอย่างมีความสุขสนุกสนาน แบบบุญบันเทิงทีเดียว เพราะฉะนั้นการทำถูกหลักวิชาเนี่ย และต่อเนื่องด้วยความเพียรจึงมีความสำคัญ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ